มาวันนี้จะไล่รายละเอียดให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับว่าเวลาที่ดูจากเบื้องต้นส่วนใหญ่จะดูอะไรกันนะครับนะผมบอกได้เลยว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยสเกลต้องมาก่อนเลยนะครับสเกลด้านข้าง องค์นี้องค์ประกอบครบ ทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อพระองค์นี้ สมมุติว่าพระองค์นี้สภาพดีแบบนี้แต่ด้านข้างเนี่ยถูกฝนราคาก็จะหายไปนะครับ องค์นี้สเกลด้านข้างเนี่ยเป๊ะ พระเนี่ย ผมไล่ดูอย่างดี อุดซ่อมไม่มีอันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดสมมุติว่าองค์ของคุณสวยจริง ซุ้มแหว่งไปเอาเนื้อมาเติมอันนั้นคือราคาที่มันสามารถจะต้องลดลงนะครับเดี๋ยววันนี้จะดูเริ่มจากพิมพ์ก่อนนะครับอันนี้คือองค์ที่ผมจ่ายเงินเมื่อวาน25 ล้านบาทนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขยายให้ดู